Hi ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านฝึกเป็นประจำทุกวัน อาการเจ็บอาการปวดที่เราฝึกที่เรา มีก่อนที่จะฝึกจะบรรเทาเบาบางลงนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ พับเพียบไปทางซ้าย แล้วยกขาขวาข้าม วางข้อมขาซ้ายนะคะ อยู่ข้างนี้เนาะ วางปลายเท้าขวาให้เต็มปลายเท้าขวาชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ วางสะโพกขวาของเราลงให้แนบพื้นนะคะ อันนี้ไม่ง่ายนะคะ Half Lord Office นะคะท่านี้นะคะ จัด alignment ก่อนจัดท่าก่อน ตั้งหัวเข่าขึ้นมาสะโพกไม่ลอยนะคะ ทีนี้วางมือขวาไว้ด้านหลังสะโพกเป็นรูปถ้วยนะคะ แล้วหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้างอศอกซ้ายมาขัดหัวเข่าขวาด้านนอกนะคะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกเขม่วท้อง แล้วทวิตบิดตัวมองข้ามไหล่ขวาค่ะ อย่าลืมว่าสะโพกไม่ลอยนะคะ ตามมองข้ามหัวไหล่ขวาไปด้านหลังค่ะ ใครไปต่อได้นะคะ เลื่อนมือนะคะ ศอกยังอยู่ที่เดิมนะคะ เราจะเลื่อนมือนะคะ เอามือซ้ายมาจับที่ ข้อเท้าขวา ไหวไหมเอ่ย ไม่ง่ายนะคะ ยืดอก แล้วทวิตค่ะ ข้ามไหล่ขวาไปนะคะ ตึงมากเลยค่ะท่านี้ค่อยๆทำนะคะ ใครไปต่อได้นะคะ ต่อไปเป็นเลเวล3นะคะ สอดแขนซ้ายไปใต้ขาขวา เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูเนาะ สอดแขนซ้ายไป ในรูของขาขวา ขัดไปลึกๆเลยนะคะ จากนั้นมือขวาที่อยู่ด้านหลังที่เราขยุ้มเป็นรูปถ้วยอยู่ด้านหลังนะคะ เอามาจับค่ะ แขนซ้าย หายใจออก หายใจบิดไปทางด้านขวาค่ะ มองข้ามไหล่ขวานะคะสะโพกไม่ยกนะคะ ทำตามเลเวลของตัวเองนะคะ จากนั้นค่อยๆคลายค่ะ อาจจะสลับข้างนะคะ จากท่านี้ ตั้งฝ่าเท้าขึ้น ยกสะโพกขึ้น จากนั้นเอามือวางด้านหน้าขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเดินมือ เดินมือ เดินมือไปปึ๊บ ปึ๊บ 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 วางสะโพกลง เราจะ เปลี่ยนข้าง เอา ง่ายๆดีกว่าเนาะเมื่อกี้เรานั่งพับเพียบไปทางซ้าย เรานั่งพับเพียบไปทางขวาค่ะ โอเค แล้วตั้งชัน ขาซ้าย ค่อม ขาขวาค่ะ ตั้งท้ายถูกนะคะสะโพกทั้งสองข้างวางไว้ค่ะ จากนั้นวางฝ่าเท้าซ้ายให้เต็มปลายเท้าซ้ายชี้ไปด้านหน้าค่ะ ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยเลเวล1 2 3เอาเท่าที่เราไหวนะคะ มือซ้ายวางด้านหลังหายใจเข้าส่งแขนขวาขึ้น หายใจออกงอขาขวาศอกขวามาขัดขาขวาด้านนอกขาทวิต มองบิดข้าม ไหล่ซ้ายเลยค่ะแขม่วท้องนะคะ เลเวล2นะคะเอาศอกยังขัดเข่าเหมือนเดิมเอื้อมมือขวามาจับข้อเท้าซ้ายนะคะ สะโพกยังคงติดพื้นเหมือนเดิมนะคะ หายใจแล้วบิดมองข้ามไหล่ซ้ายเหมือนเดิมค่ะ เลเวล3สอดแขนขวาไป ใต้ขาซ้ายสอดไปลึกๆเลยนะคะ แล้ววาดแขนซ้ายไปด้านหลัง จับกับมือ มือขวาจับกับซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดอกสะโพกไม่ยกนะคะหายใจออกขมวดท้องบิด ลำตัวไปทางซ้ายมองข้ามไหล่ซ้ายบิดให้สุดเลยค่ะ เอาไว้3 2 1คลายท่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนั่งทับส้นเท้านะคะ ม้วนก้นของเราลงมาให้หลังเราตรงไว้นะคะประสานมือไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้าเหยียดแขนตึง หายใจออกโน้มตัวลงมาค่ะ ให้ศีรษะวางที่พื้น แล้วยกแขนไปเท่าที่ได้ค้างไว้ค่ะ ค้างไว้ค่ะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวค่ะ ให้เลือดไปเลี้ยงศีรษะเยอะๆนะคะ โอเคหายใจเข้าลดแขนลงแล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายมือค่ะ ต่อไปนะคะเรากลับไปสู่ท่า คลานนะคะหรือท่าโต๊ะนะคะ ตั้งฝ่าเท้าขึ้นค่ะ แล้วยกเข่าลอยขึ้น
กดส้นเท้าลงยืดท่า downward facing dog นะคะ ถ้าใครขาตึงมาก ส้นเท้าจะไม่ติดพื้นไม่เป็นไรค่ะ พยายามกดให้ได้มากที่สุดพอยืดได้แล้วมันจะสามารถถึงพื้นเองนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว โด่งก้นยกสะโพกขึ้นหาเพดานให้ได้มากที่สุด ทีนี้สลับขานะคะ warm up ขางอเข่าขวา เปิดส้นเท้าขึ้นค่ะ สลับข้างค่ะ งอซ้าย กดส้นเท้าขวาติดพื้นเยอะๆค่ะ ยืดเส้น hamstring นะคะ กล้ามเนื้อขาด้านหลังสลับค่ะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ ไม่กั้นหายใจ สลับค่ะ งอซ้ายเหยียดขวา งอขวาลงเหยียดซ้ายกดส้นเท้าซ้ายเยอะๆ สลับค่ะ สลับค่ะ ยืดไปค่ะ ยืดเส้น hamstring กันนะคะงอซ้ายเหยียดขวา งอขวาเหยียดซ้าย งอซ้ายเหยียดขวา สุดท้ายค่ะ ไปงอขวาเหยียดซ้ายค่ะ ยืดค่ะ โอเค กดลงสองข้างพร้อมกันค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออก ดึงศอกให้ห่างหูนะคะ หายใจเข้าวางเข่าลงค่ะ กดสะโพกลงยืดอกยืดไหล่ขึ้นค่ะ
เป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าทั้งหมดนะคะ
คลายหลังกลับไปค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกตัวกลับมาค่ะ ยกเข่าลอยกดส้นเท้าลงอีกครั้งค่ะ หายใจเข้าลง เข่าอกค้างติดพื้นค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ไปสู่ท่า downward facing dog อีกรอบนึงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเข่าอกค้างติดพื้นค่ะ หายใจเข้า สู่ท่างูค่ะ หายใจเข้าโด่งก้น ยกสะโพกลงค่ะ ค้างไว้พักท่านี้สัก 3-5 ลมหายใจค่ะ เมื่อกี้เราทำท่ายืดหลังยืดไหล่กันนะคะ ท่างูและท่า downward facing dog นะคะ พักในท่า downward facing dog สัก 5 ลมหายใจนะคะ กลับมาสู่ท่าคานเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ยืดสะบักสอดแขนขวาไปใต้แขนซ้าย วางหัวไหล่ติดพื้นค่ะ ใครทรงตัวได้แล้ว ใครไปต่อไหวนะคะชูมือซ้ายขึ้นค่ะ วาดมือซ้ายไปวางไว้ที่เอวด้านหลังฝ่ามืออ้อมไปจับที่ต้นขาขวาค้างไว้ 5 4 3 2 และ 1ค่ะคลายมือซ้ายกลับมาวางลงยกตัวขึ้นค่ะ สอดแขนซ้าย วางหัวไหล่ซ้ายลงวางศีรษะลง ใครไปต่อได้ชูแขนขวา ไปจับที่ ต้นขาซ้าย 5 4 3 2 1คลายท่าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาแล้วนั่งพับส้นเท้าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าเข้าให้ดูดีกว่า ถ้าใครไม่ไหวนะคะให้เราหยุดพักได้ก่อนเลยนะคะแล้วเราค่อยฝึกต่อได้นะคะอย่าฝืนตัวเองทำไปเรื่อยๆนะคะบางทีทำใหม่ๆตอนเริ่มต้นหายใจไม่ทันมันจะเหนื่อยมากนะคะเรากั้นหายใจเดี๋ยวจะหน้ามืดนะคะ และนั่งลงนั่งเหยียดขาตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าชูแขนสองข้างขึ้น ที่สำคัญคือก้นทั้งสองข้างต้องลง วางไว้ที่พื้นทั้งสองข้างให้ได้มากที่สุดนะคะหลังจะได้ ยืดตรงนะคะเราไม่เอนไปด้านหลังแบบนี้นะคะเรายืดหลังตรงขึ้น โอเคหายใจเข้าชูแขนขึ้น หายใจ ออกตัวลงมามือจับข้อเท้าค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องฝืนนะคะไม่พยายามที่จะต้องดึงตัวเองไม่ต้องพยายามที่จะถึงฝ่าเท้านะคะยืดสุดได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวค่ะ นอนราบกับพื้นนะคะงอจากงอเข่าสองข้างขึ้นค่ะ นี่ เอามือจับที่ ข้อเท้านะคะหรือว่าจับที่ จับที่ ข้อเท้าจับที่ข้อเท้าจับดันฝ่าเท้าเข้าหา พื้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออกกด
กดหัวเข่า Happy Baby นะคะ กดหัวเข่าลงให้หาพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะค้างไว้ 3 2 1 กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาก็ได้นะคะ Happy Baby นะคะ เป็นท่าที่คลายหลังนะคะ เข้ายก กลับขึ้นมาค่ะ วางเข่า ประกบเท้าเข้าหากันนะคะ แล้วดึง เหมือนทำท่า butterfly นะคะ แต่เป็น butterfly ที่ ในท่านอนเนาะ ช่วย เปิดอุ้งเชิงกรานนะคะ เอามือจับปลายเท้าแล้ว ดึงปลายเท้าเข้าหาลำตัวค้างไว้ 3 2 1 แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ มีเลเวลง่าย เลเวลยาก และเลเวล advance นะคะ เลือกเลยว่าเราสามารถทำเลเวลไหนได้นะคะ เราค่อยๆทำไปตามที่ร่างกายเราไหวนะคะ ถ้าไหว ท่าที่ง่าย ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มความยากเพิ่มมากขึ้น จะสามารถทำ ใน เลเวลที่ยากขึ้นในทุกๆครั้งที่ฝึกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แล้วมาฝึกกันใหม่ในครั้งหน้านะคะหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ